สวัสดีพี่ๆชาวพระสมเด็จเลื่องชื่อทุกท่านนะครับครับแล้วก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับนะกับรายการตำนานพระสมเด็จนะครับ อ่ะก็มีพระสมเด็จมาแบ่งปันให้กับพวกพี่ๆที่ชื่นชอบกันอีกเช่นเคยนะครับก่อนจะไปรับชมรับฟังนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับ อ่าเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับผม อ่าเราก็ห่างหายกันไปหลายวันเลยนะครับพี่ๆอ่ะผมก็ได้เดินทาง ไปต่างจังหวัดมานะครับก็ไปเช่าพระหาเช่าพระมานะครับพี่ๆ <coughs> อ่ะเดี๋ยวมารับชมกันได้เลยนะครับนะ อ่าองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับผมองค์ละห้าร้อยบาททุกรายการเลยนะครับอ่าองค์ที่หนึ่งนะครับพี่เอ่อเป็นพิมพ์เขาเรียกอะไรนะพิมพ์องค์เสี่ยดมนะครับอ่านี่ครับสวยๆเลยนะครับพี่ นี่ครับเนื้อเก่าๆมีคราบเลยนะครับพี่ๆ <coughs> อ่าเห็นไหมจะมีสังคตินะครับอ่านี่ครับพี่สังคติจะพอเห็นอยู่นะครับอ่า โอเคจดซุ้มนะครับ ดูเนื้อหานะครับพี่ๆนี่ครับมีคราบเต็มเลยครับผม ชื่นชอบยังไงนะครับนะรบกวนนะครับนะระบุหมายเลข อี พี ให้ถูกต้องนะครับเนาะแล้วก็ระบุหมายเลของค์พระให้ถูกนะครับพี่ นี่ครับ <coughs> อ่าองค์ที่หนึ่งนะครับนะองค์ที่หนึ่งนะครับผม อ่ะ เอาละครับรายการที่สองนะครับ อ่านี่ครับพิมพ์พระประธานนะครับอ่า นี่ครับโอ้โหเนื้อเก่าแก่งเลยนะครับพี่ๆครับเนื้อเก่าแก่งเลยครับผม นี่ครับอ่า อ่าองค์นี้ก็มวลสารละเอียดเนาะ อ่าชื่นชอบยังไงก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับพี่ๆครับ อืมนี่ครับขอบข้างนะครับอ่า อันนี้จะเป็นหลังเรียบนะครับพี่ๆนะเป็นหลังเรียบเนาะ เนื้อแกงๆนะครับ รายการที่สองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สามนะครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่นี่จะเขาจะเรียกว่าไหล่ปีกานะครับนะไหล่จะค่อนข้างกว้างเนาะนี่ครับแต่เส้นเอ่อใต้ฐานนี่คมนะครับพี่เนาะเส้นแบบเห็นเป็นเส้นเลยนะครับ อ่านี่ครับอันนี้เกจจดซุ้มนะครับเนื้ออ่ามีพวกคราบไข่คราบลานะครับโอ้โห นี่ครับเส้นใต้ฐานรองนั่งคมๆเลยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับอ่าขอบข้างนะครับอันนี้ครับมีเม็ดจะมีนี่ครับเม็ดพระธาตุด้วยนะครับพี่ๆนะเนี่ยเห็นไหม อ่ามีมวลสารเม็ดพระธาตุด้วยนะครับพี่ๆครับ นี่ครับด้านหลังครับอ่าเนื้อก็ยุบย่นเป็นธรรมชาติเนาะนี่เม็ดเขียวแร่นะครับอ่ะ รายการที่สามนะครับ ต่อไปครับรายการที่สี่นะครับ ตรงนี้ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับพี่เนื้ออ่าสีขาวเนาะเนื้อออกขาวๆเป็นหลังกาบหมากนะครับ โอ้โหเนื้อ เนื้อแกร่งนะครับพี่ๆนะเนื้อแกร่ง <coughs> นี่ครับโอ้โห อ่าเนื้อแกร่งๆเลยนะครับผม นี่ครับอ่ารอยยุบรอยย่นนะครับมีให้เห็นกันเลยครับพี่ๆครับ รบกวนนะครับนะถ้าจะมาปิดพระนะครับเนาะ จำหมายเลของค์พระให้ดีนะครับพี่ๆอ่ะ รายการที่สี่นะครับ ต่อไปครับรายการที่ห้านะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับพี่ๆเนื้อยังเก่าเลยครับพี่เนื้อเก่าแก่งถึงยุคแน่นอนนะครับเนี่ย โอ้โหดูครับอ่ะ อือหือนี่ครับพี่ๆครับดูมวลสารได้เลยครับโอ้โห เป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับอ่านี้เปื้อนคราบอะไรผมไม่แน่ใจนะครับออกสีแดงๆเนาะ นี่ครับ บอกเลยว่ามวลสารจัดมากนะครับพี่ๆครับมวลสารจัดมากเลยครับผม รายการที่ห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่หกนะครับ องค์นี้นะครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับที่มีเส้นใต้ฐานนะครับ โอ้โหเนื้อตุ๊บตับนะครับขอบด้านหลังด้านหลังก็โอ้โหดูครับพี่ๆนี่ อ่าเนื้อตุ๊บตับนะครับมีคราบแป้งเดิมๆเลยครับผม นี่ครับอือหือเหมือนจะมีแร่เหล็กนะครับอ่า นี่ครับโอ้โห มีเส้นใต้ฐานนะครับอ่า นี่ครับอันนี้นะครับซุ้มซุ้มนี่โอ้โหดูครับพี่ๆหดยุบย่นเลยนะครับอ่า อืมนี่ครับด้านหลังนะครับอ่าตุ๊บตับนะพี่นะเนื้อตุ๊บตับอื้อหือนี่ครับเนื้อเป็นก้อนเลยครับเป็นจ้ำเลยครับรายการที่หกนะครับ <coughs> อ่ะต่อไปนะครับรายการที่เจ็ดนะครับอ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์ลุงพุทธนะครับพี่ๆนะเป็นพิมพ์ลุงพุทธเนื้อแกร่งนะครับด้านหลังนะครับเอ่อเขาจะเรียกว่าหลังกระดานนะครับอ่าหลังกระดานนะครับพี่ๆนี่ครับอื้อหือเนื้อนี่มีความหนึกแกร่งนะครับโอ้โหดูครับพี่คราบไข่ขึ้นเต็มๆเลยนะครับอ่าคราบคงคราบเก่านี่มีครบมีหมดนะครับพี่ๆนี่ครับโอ้พิมพ์ลุงพุทธอกล่องเนาะอ่า อ่าอันนี้น่าจะเป็นเศษไม้นะครับพี่ๆนะอันนี้น่าจะเป็นพวกเศษไม้เนาะเนี่ยหลังกระดานนะครับนะเป็นหลังกระดานครับมีรอยกดรอยปีกครับอ่ะรายการที่เจ็ดครับ ต่อไปครับรายการที่แปดนะครับอ่ะ เป็นพิมพ์พระประธานนะครับนี่ครับโอ้โหเนื้อสวยมากเลยครับพี่ลายคล้ายๆลายหินอ่อนเลยเนาะ นี่ครับเนื้อขาวแก่งนะพี่นะเนื้อออกขาวๆแกร่งๆนะครับนี่มีแตกลายนะครับ นี่ครับโอ้โหดูครับพี่ๆเม็ดลงเม็ดแร่นะครับเม็ดพระซุ้มกอเอยนะครับอือ นี่ครับขอบข้างเนาะนี่มีเม็ดพระซุ้มกอเต็มเลยครับผม อ่านี่ครับด้านหลังนะครับอ่านี่ครับพี่เห็นไหมเห็น เอ่อนี่จะเป็นพวกน้ำคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับซึมตามรอยแตกเลยนะครับเนี่ย อ่ะรายการที่แปดนะครับ ต่อไปครับรายการที่เก้านะครับอ่าต่อไปนะครับเป็นชุดเนื้อแก่งนะพี่นะมีมาสี่องค์เนาะอ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่เนื้อขาวแก่งเลยนะครับ อ่านี่ครับเนื้อนี่จะไปทางเกือบโซนปูนเพชรแล้วนะครับ <coughs> หรือเรียกว่าเนื้อปูนเพชรก็ได้เลยนะครับพี่เพราะว่าเนื้อขาวแก่งสวยนะครับพี่ดูแล้ว นี่ครับเห็นไหมครับอ่าส่องแล้วนุ่มนวลตานะครับโอ้โห เนี่ยครับปะเกตตรงกลางพิมพ์เจดีย์เห็นไหมมีปุ้มๆนะครับอ่า นี่ครับโอ้โหพิมพ์สวยมากนะครับพี่เนาะเนื้อสวยพิมพ์สวยเลยนะครับพี่นี่ นี่ครับอือหือนี่ครับขอบข้างนะครับ อ่าจะเป็นโซนเนื้อแกล่งนะครับพี่พี่นะเนื้อขาวแกร่งเนาะเนื้อปูนเพชรนะครับอ่า อ่าส่วนมากนะครับเราไม่ค่อยได้เจอกันนะครับพี่อ่าแบบเนื้อแบบนี้นะครับพระพิมพ์แบบนี้เนื้อแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้จะเป็นพิมพ์เอ่อ จี ดี เนาะเนื้อปูนเพชรนะครับอ่า ต่อไปครับเป็นพิมพ์ฐานแซมนะครับ อ่านี่ครับพี่เป็นพิมพ์ฐานแซมครับเนื้อแกร่งนะครับโอ้โหนี่ครับพี่เอ่อเก็บได้เก็บเลยนะครับนะเก็บได้เก็บเลยครับพี่ เพราะว่าเอ่อวันนั้นนะเหมือนผมเอาพระเนื้อโซนแบบนี้มาครับเป็นพิมพ์เอ่อเกศบัวตูมมั้งนะจำไม่ผิดแต่ได้มาองค์เดียวนะพี่ๆได้มาองค์เดียวเอง เอ่อวันนี้นะครับได้มาสี่องค์นะได้มาสี่องค์เนี่ยคือเป็นพระที่ เอ่อโซนเนื้อเขาเนี่ยจะค่อนข้างดูแก่งนะครับเนี่ยเห็นไหม อ่าแบบคล้ายโซนเอ่ออะไรนะเนื้อปูนเพชรเลยนะครับพี่เนี่ย อ่าชื่นชอบยังไงก็ปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับผม นี่ครับพี่รอยยุบรอยย่นนะครับอ่ายุบย่นหมู่ของมวลสารนะครับ อ่ารายการที่สิบนะครับอ่า ต่อไปครับรายการที่สิบเอ็ดนะครับ อ่านี่ครับมีอีกหนึ่งองค์นะครับพี่ๆนะอันนี้นะครับจะเป็นพิมพ์เกศบัวตูมอ่านี่ครับ เป็นพิมพ์เกศบัวตูมสวยมากเลยนะครับพี่ๆครับเป็นเนื้อขาวเนื้อแกล่งเนื้อปูนเพชรเลยครับ นี่ครับอ่าดูเกศนะพี่นะเห็นไหมตูมนะครับอ่าใบหูชัดเจนอ่ะ ใบหน้านะครับลำตัวดูแขนอ่าขาทับกันซ้อนชัดเจนนะครับอ่า อืมนี่ครับด้านหลังนะครับอ่ารอยยุบรอยย่นนะครับ อ่ารายการที่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสองนะครับ อ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เกศบัวตูมอีกหนึ่งองค์นะครับนี่ครับสวยๆเลยครับพี่ๆครับ โอ้โหนี่ครับเนื้อแกร่งเนื้อปูนแกร่งนะครับ มานี่ครับอ่าพิมพ์เกศบัวตูมเนาะนี่ใบหูชัดเจนนะครับ อ่ะ เนื้อก็ยุบย่นเป็นตามธรรมดานะครับพี่ๆตามธรรมชาติเนาะ เห็นไหมเราส่องแล้วไงก็จะมีรอยแบบนี้นะครับอ่าเพราะว่า เนื้อองค์พระก็ผ่านกาลเวลามาค่อนข้างนานเลยเนาะ <coughs> นี่ครับโอ้โหสวยๆเลยนะนะพี่ๆนะดูครับ อ่านี่ครับโอ้โห รอย อ่ะรายการที่สิบสองนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบสามนะครับ อ่าองค์นี้นะครับเป็นพิมพ์เจดีนะครับพี่ๆครับโอ้โหเนื้อยังสวยเลยครับพี่มีคราบน้ำมันตังอิ้วนะครับ ขึ้นเต็มเลยครับผม นี่ครับอ่ามีคราบไข่นะครับ อ่านี่ครับด้านข้างนะครับ อ่าชื่นชอบยังไงนะครับนะปิดกันเข้ามาได้เลยนะครับ อ่ะรายการที่สิบสามนะครับ อ่าต่อไปนะครับรายการที่สิบสี่นะครับนะนี่ครับพี่พิมพ์เกต อ่าบัวตูมเนาะนี่ครับเนื้อเก่ามากนะครับนี่เขาเรียกว่าเนื้อแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับมีคราบไข่เนาะ นี่ครับอือนี่ดูเลยครับพี่ๆครับคราบไข่ขึ้นเนาะ รายการที่สิบสี่ครับ ต่อไปครับรายการที่เอ่อสิบห้านะครับ อ่าองค์นี้นะครับพี่เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับอ่าเนื้อตุบตับนะครับอันนี้เนื้อจะแห้งเลย เนื้ออ่าองค์นี้มีการลงรักแดงมานะครับนี่ครับอือรักเก่าๆนะครับพี่ดูครับเนื้อหาเก่าถึงยุคแกร่งแน่นอนนะครับแบบนี้ครับ อันนี้คือเลี่ยมกรอบพลาสติกใสนะครับอ่าพร้อมใช้งานเนาะพร้อมขึ้นคอหรือจะเก็บก็ได้เลยนะครับพี่ๆนี่ครับโอ้โหจะบอกเลยนะครับว่าเนื้อตุบตับยุบย่นเยอะมากนะพี่รอยยุบรอยย่นนะครับเนี่ยครับ เนื้อเนื้อนะครับจะออกแห้งเนาะพี่เนาะเนี่ยดูแล้วแห้งนะครับ แห้งแบบแกร่งนะครับพี่ครับอ่ารายการที่สิบห้านะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบหกนะครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับอ่าองค์นี้ค่อนข้างเม็ดพระซุ้มกอเยอะเลยนะครับ อ่าด้านหลังนี่โอ้โห บอกได้เลยคำเดียวว่าสุดยอดเลยนะครับพี่พี่ คือด้านหลังเนื้อพระเนี่ยครับเห็นไหมทั้งโซนนะครับเขาจะดูแบบมีเม็ดมวลสารเนาะแบบเอ่อเหมือนเนื้อก้นครกนะครับ เห็นไหมดูครับส่องทั้งไหนก็เจอแบบแต่แบบเป็นเม็ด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 เลยนะครับพี่พี่ อ่านี่ครับด้านหลังนะครับอ่า อ่ะรายการที่สิบหกนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบเจ็ดนะครับ อ่าองค์นี้นะครับพี่เป็นวัดเกตหกชั้นอกล่องนะครับอ่าองค์นี้นะครับมีการลงรักมาเนาะ เอ่อมีการลงรักแล้วก็น่าจะอ่าล้างรักออกนะครับเนี่ยเห็นไหม หรือว่า ผิวเดิมๆนะครับเพราะว่ารักก็ต้องถูกร่อนตามกาลเวลาอยู่แล้ว อ่านี่นะครับวัดเกตชัยโยหกชั้นอกตลอดนะครับอ่า รายการที่สิบเจ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่สิบแปดนะครับอ่านี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับองค์นี้ครับเนื้อพระซุ้มกอก้นครกแน่นอนเลยนะครับพี่เพราะว่า องค์นี้นี่เห็นเม็ดใหญ่มากเลยนะครับมาชัดเจนเลยนะครับนี่ แล้วเนื้อครับเป็นก้อนเป็นนี่เลยครับพี่นี่เนื้อตุบตับเลยนะครับ นี่ครับพี่ๆครับเนื้อตุบตับเลยนะครับ อ่ะรายการที่สิบแปดนะครับ อ่าต่อไปนะครับรายการที่สิบเก้านะครับอ่านี่ครับมีอีกหนึ่งองค์นะครับพี่อกวีเนาะพิมพ์นี้อกวีนะครับอ่าพุทธศิลป์ชัดเขานี่จะดูชัดเลยเนาะแล้วพวกฐานอะไรนี่จะค่อนข้างเล็กกว่า พิมพ์ธรรมดาที่เราเห็นกันได้ชัดนะครับอ่านี่ครับ เอ่อเม็ดก้นคกนะครับนะเอ่อเม็ดพระซุ้มกอเนาะ นี่ครับอ่าชื่นชอบยังไงก็ทักไลน์หรือโทรมาได้เลยนะครับพี่ๆครับ รายการที่สิบเก้านะครับ ต่อไปครับรายการที่อ่ายี่สิบนะครับนี่ครับพี่พระใส่กรอบยังสวยเลยนะครับพร้อมขึ้นคอนะครับเป็นกรอบ เขาเรียกอะไรไม่รู้แต่กรอบค่อนข้างเก่าเลยเนาะ นี่ครับเนื้อนี่มีความหนึบความนุ่มนะครับอือหือ นี่ครับพี่ๆอ่าเนื้อนี่มีความหนึบอยู่นะครับนะนี่มวลสารเยอะมากนะครับ อ่ะรายการที่ยี่สิบนะครับ ต่อไปครับรายการที่อ่ายี่สิบเอ็ดนะครับอ่านี่ครับมีอีกหนึ่งองค์นะครับพี่หนึ่งเอ่ออกกระบอกนะครับ นี่ครับเนื้อเก่าแก่งมีความหนึบนะครับ นี่ครับพระพักกลมเป็นผลมาตูมเลยครับ เดี๋ยวนะครับกล้องไม่โฟกัสเลย นี่ครับเนื้อหนึกๆนะครับพี่ๆนะพิมพ์พระประธานอกกระบอกวัดระฆังเนาะ นี่ครับด้านหลังนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ ต่อไปครับรายการที่ยี่สิบสองนะครับอ่านี่ครับมีอีกหนึ่งองค์ครับพี่อกวีนะครับมวลสารพระซุ้มกอก้นครกนะครับ อ่าอยู่ในตลาดเลี่ยมตลาดเลี่ยมเดิมๆเลยนี่ครับเม็ดใหญ่นะครับพี่เม็ดใหญ่มวลสารพิธีดีมากนะครับอ่า อือหือ อ่ะครับรายการที่ยี่สิบ อ่ายี่สิบสองเนาะต่อไปครับรายการที่อ่ายี่สิบสามนะครับ อ่าวันนี้ก็อาจจะไปไวนิดนึงนะครับพี่ๆนะหากดูไม่ทันยังไงเนาะทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับผมยินดีส่งให้นะครับ อ่านี่ครับเป็นพิมพ์พระประธานนะครับอยู่ในกรอบนะครับพี่ๆโอ้โหอันนี้คือ โอ้น่าจะกระบอกนะครับเนี่ยอ่าดูครับโอ้โหดูครับมีความหนึบความนุ่มนะครับมวลสารเยอะมากเลยครับพี่ๆ เนาะเนี่ยเห็นไหมอ่า อือหือนี่ครับพี่เนื้อตุกเนื้อตับนะครับ อ่ะนี่ครับรายการที่ยี่สิบสามนะครับ อ่ะต่อไปครับรายการสุดท้ายนะครับอ่านี่ครับพี่ อ่าเป็นพิมพ์พระประธานเนาะ เนื้อก็เหมือนจะมีการลงรักน้ำเกลี้ยงมานะครับพี่ๆนี่เนื้อคราบเก่าๆเลยครับ อ่ะกรอบเป็นเรียกอะไรกรอบสมเด็จโดยตรงเลยนะครับพี่ๆครับ อืมนี่ครับอ่า อ่ะนี่ครับพี่เนื้อเนื้อหนึกแกร่งนะครับนะเนื้อหนึกแกร่ง พอดีมืออาจจะไม่นิ่งนิดนึงนะครับพี่เราต้องขออภัยด้วยนะครับเนาะ หากดูไม่ทันยังไงก็ทักไลน์มาขอรูปภาพเพิ่มเติมกันได้เลยนะครับพี่ๆอ่ะนี่ครับด้านหลังนะครับอ่ะ โอ้โหนี่ครับพี่ๆครับอือหือ คราบน้ำมันตังอิ้วเต็มเลยนะอ่า รายการที่ยี่สิบสี่ครับอ่ะก็จบกันไปแล้วนะครับนะก่อนจะจากกันไปนะครับขอฝากช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หนึ่ง สอง สอง สาม สาม สอง นะครับมีบริการเก็บเงินปลายทางครับหากค้นหาเบอร์โทรไม่เจอครับแคป คิว อาร์ Code สแกนหาได้เลยนะครับผมครับสำหรับ อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับ